นี่นะครับ
สวยอยู่เนาะ
งาม
โอ้มันยาว อันดับต่อไปคือ มันหยอดน้ำในรังนี่ อันนี้ต้องเว้นไว้ เดี๋ยวนะครับ หยอดน้ำในรัง เนี่ยนะ ว่าจะปาดทิ้งไม่ได้แล้ว เนี่ยหยอด โอ้น้ำเยอะกว่าที่คิดนะครับตอนแรกมองเหมือนไม่มี ซ่อนลูกครับ ซ่อนลูก นี่เมื่อตอนปลายปีเราแต่งไว้นะ ทำความสะอาดไว้ อันนี้ตัดที่ลานคอนก่อนนะผมยังไม่ได้ตัดที่เขาใหญ่นะครับ ยาวลงมา โคนแท้ง หัวขี้ผึ้งด้วย ลูก
ปัดออกไม่ให้มันตกไปในถัง
หมดยังระวังมือด้วย
ตัดหัวใหญ่
เหนียวมาก ตอนนั้นเราตัดมันน้ำหน้าฝนเนาะ
ใช่ โบ๊ะนี่ ก้อนแรก
โอ้
จดจอหยาดเยิ้มมา
นี่
แบ่งตัด4ก้อนนะครับผม มันใหญ่
เฮ้ยมันซ่อนลูกเนาะ
ใช่
เรามองข้างล่างหัวนิดเดียวเองนี่หว่า น้ำผึ้งเดือน5หอมมาก โอ้ยมากันแล้วเนี่ย นะฮะ หมดเลย ผึ้งโบสถ์เขานะครับ พักก่อน นี่คือ เศษ ไม่แข็งเนาะ เอาละ
นี่ครับเรียบร้อย อันนี้แต่งไว้นิดหน่อย
สะอาด เอ้ยรอบหน้า
นี่ครับรัง
ต่อไป
อีกรังหนึ่งครับ
ตัดรังขวาครับ อันนี้คือรังเขาขาด แล้วก็เขาทำใหม่มันก็เลย ดูขาวเพราะว่าทำใหม่ไง จริงๆเลี้ยวไปนู่นใหญ่มากนะครับรังเนี้ย ทีนี้มันเกิดที่ว่า อะไรอะพายุหรือลม หรือว่าอะไรพวกเนี้ย นะครับ ทำให้ รังผึ้งขาด หรือว่าความร้อนแท้ง มันเป็นเหล็กไงแท้งเหล็กต้องเย็น แต่ด้วยความที่ว่าอาจจะช่วงที่มันร้อนช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนอ่ะ ก็เลยหล่นลงไป เป็นได้หลายปัจจัยเนี่ย อันนี้ก็จะเอาไปเป็นขี้ผึ้งทำเทียน หรือสีผึ้งก็ได้ ขอแบ่ง อย่างนี้นะ เอานี้ก่อน นี่คือรังขาด นะครับผม เนี่ยแล้วก็แปลงใหม่
โอ้
มีผึ้งตัวผู้เยอะ อ่อน เอาละ ผมแบ่งอย่างนี้ดีกว่านะ
โอ้โห ขาวๆอ่อนๆนะครับ
เป็นน้ำผึ้งแล้วนี่แหละ มีตัวอ่อนติดอยู่แล้วเอาตัวอ่อน ออกก่อน โอ้รังนี้น้ำใหม่ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะ อันนี้คือหัวน้ำใหม่ โอ้รอยหล่นไปใหญ่มากเลยไม่เป็นไรหล่นแล้วก็แล้วกัน มันหล่นลงมาเองของมัน เห็นไหม มันก็ทำน้ำให้ใหม่อยู่ โอ้ก็ใหญ่อยู่เกือบเท่าของเดิมนะครับ มาอีกแล้ว เปลวป่องฟ้า ครับ น้ำหัวแยกเป็น สองแฉก นะครับ ยังไงนะมันแยกยังไง โอ้สองแฉกนะครับใครเห็นไหมเอ่ย รังนี้แปลกกว่าเพื่อนนะ นี่นะครับ เปลวป่องฟ้า เกสร รัง
นี่ครับขาวๆ
อันนี้ก็สวยอยู่ อันนี้ตั้งไว้อย่างนี้ โอเค สอนอีกแล้วหมดแล้วนะฮะ แล้ว ลูกออกไปดูดน้ำหมด ต้องการแยกขี้ผึ้งเขานะครับ
น้ำแยกกันอย่างนี้นะ
สองก้อน เรียกว่าเปลวปล่องฟ้า เพราะว่าต้องการแยกขี้ผึ้งไว้เฉพาะ สำหรับทำสีผึ้ง อ้าวใส่ โอเค
เอาควันช่วยแป๊บเดียวหายหมด
ถ้าใช้ควันเนี่ยจะสะอาดหน่อย
โอ้ไฟลุก
นะ นี่คือ หัวน้ำเปลวปล่องฟ้าที่ผมมาดูตอนอ่อนๆนะครับ
มาแล้วก้อนแรก
ฟักทองนะครับลงถัง
สีน้ำสวยมาก
ครับผม
เหนียวด้วย
อันนี้ รังนี้ผมจะขอแยกเฉพาะนะครับ อันนี้เอาออกไปมันติดตัวอ่อนนะ เราก็ ต้องออก มีอีก หมดยัง ไล่แม่ออกก่อน ลงไปในถังยังได้เห็นไหม ขนาดว่า ระวังแล้วนะครับผม ถือไม่ได้แล้วก้อนนี้นะ ถือไม่ได้แล้ว มาอีกแล้วเห็นไหมไวมาก ถังจะลื่นมือ โอ้ไวจริงๆเนาะ ไหนเห็นไหม มองเหมือนเล็กครับรังเดียวก็เกือบเต็มถังสีนะครับ ผิดคาดมากๆเลย ผิดคาดจริงๆ นี่นะครับ รังเดียวก่อนนะ อุ้ย เอาละ เก็บรังนี้แล้วเราก็จะเก็บรังเล็ก
เนี่ยครับข้างๆนี่มีรังเล็ก
เก็บถุงก่อน